นี่นะครับ แต่ก่อนเข้าไปก็ต้องสวมแมสก่อนนะฮะ เอาละไปดูกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ I am ฟ้านะคะ คุณ
อุ้มครับผม
อ่าคุณอุ้มนะคะ เดี๋ยววันนี้ I am ฟ้าเนี่ยจะขออนุญาตพาเข้าชมนะคะ GWM Store ของเราเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกก็รบกวนล้างมือก่อนนะคะ
ได้เลยครับผม
จะมีให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ
ครับ
สแกนไทยชนะนะคะ
ได้เลยครับ แล้วก็
แล้วก็รบกวนวัดอุณหภูมิก่อนค่ะ
ได้ครับ นี่นะฮะ ผ่านนะฮะ
ค่ะ อ่ะพอเข้ามาด้านในนะคะ จุดแรกที่คุณที่คุณพี่อ่าคุณอุ้มจะได้เห็นเลยจุดด้านนี้ก็จะเป็นในรูปอ่าบรรยากาศบรรยากาศต่างๆนะคะ
ครับ
กับแฟนคลับของ GWM ของ Great Wall นะคะ ที่ได้ร่วมทำกิจกรรมกับเรา
ผม
ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโซนอ่ามินิ ดี ไอ วาย ค่ะโซนตัวนี้จะเป็น ดี ไอ วาย Workshop ค่ะ ไว้สำหรับในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าทำกิจกรรมร่วมกับทาง Great Wall นะคะ อาจจะมีในส่วนของ ดี ไอ วาย ทำพวงกุญแจน่ารักน่ารักเนี้ยค่ะ หรือคุณลูกค้าอาจจะอยากเดินผ่านอ่ะพี่อุ้มเดินไปเดินมาแล้วรู้สึกเมื่อย อยากจะหาที่นั่งพักนั่งเล่น
ครับ
มานั่งที่นี่ได้เลยอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Great Wall ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ และในส่วนของส่วนต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ co อ่า co-working space นะคะ ด้านนี้ค่ะ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่สำหรับนั่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งสันทนาการ ประชุม meeting ต่างๆ ค่ะ ก็สามารถมาใช้พื้นที่ของเราได้เลย โดยการที่สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน GWM เท่านั้นนะคะแค่เรา
คือ ถ้าไม่ไม่ไม่มาดูรถก็เข้ามาได้ใช่ไหม
เข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
อืม ครับผม
ถ้าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แพลตฟอร์มเลมอนนะคะ แบตเตอรี่เครดิตค่ะ ระบบต่างๆ นวัตกรรมเทคโนโลยีของ Great Wall ค่ะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเหล่า I am ได้เลยนะคะ เราจะมีในส่วนของการที่นั่งแล้วก็มีการบรรยายค่ะ ให้ข้อมูลต่างๆที่พี่อุ้มอยากทราบจากพวกเราค่ะ
เริ่มอย่างแรกครับ I am นี่คือย่อมาจากอะไรฮะ
อ่า Intelligent Ambassador ค่ะค่ะสำหรับด้านนี้นะคะเป็นจุด Merchandise ค่ะ ก็จะมีของที่ระลึกต่างๆนะคะ ที่พี่อุ้มอาจจะอยากได้กลับบ้านเป็นงานเลยเนาะอ่าด้านนี้เลยค่ะ จะเป็นโมเดลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลของน้องออร่าของ haval นะคะ เอช เอส หก นะคะ ของกระบะนะคะ มีทั้งมีร่ม
ครับ
มีที่ชั่งน้ำหนักนะคะ มีกระเป๋า
ที่ชั่งน้ำหนักด้วยฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนด้านนู้นจะเป็นถ้วยชาค่ะสำหรับชงชา
โอ้
ด้านนี้เลย
อันนี้ถ้วยชา
ถ้วยสำหรับชงชาเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ครับ
นี่เลย
อื
แล้วก็สามารถใส่เนี่ยค่ะ
ม
ที่ก็สามารถชงชาได้เลย
ครับ โอ้ มีครบทุกอย่าง นี่คือกระเป๋า
นะคะ ด้านข้างด้านนี้เลย ในจุดตรงนี้นะคะ ก็สามารถมานั่งท งานได้นะคะ สามารถมานั่งทำงานได้แบบด้วยเพื่อความเป็นส่วนตัว มีเสื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกีฬาค่ะผ้านิ่มใส่สบายมากค่ะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ มีเสื้อโปโลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีดำให้เลือกได้เลย ด้านนี้ยังเท่านั้นยังไม่พอค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นค่ะ ขนาดเล็กนี่แบบพกพา
อื ม
ด้วยแบรนด์ออร่าค่ะ
อ๋อ
ไว้เวลาแบบเราอาจจะออกทริปหรือไปเที่ยวหรือไปที่ไหน เราก็สามารถพกไปได้
ติดรถไว้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตารีดแบบพกพาค่ะ เตารีดไอ้น้ำแบบพกพาอันเล็กๆ
โอ้ครับผม
น่ารักน่ารักเลย
อืม
มีไม้เซลฟี่ค่ะ ทางในส่วนของ GWM มานะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มเย็นค่ะ กาแฟ น้ำผลไม้ น้ำเปล่านะคะ ถ้าพี่อุ้มทานกาแฟหรือเปล่าคะ
ครับผม
กาแฟที่นี่อร่อยมาก แล้วเป็นกาแฟอะไรดีคะ
อ่ามีเมนูแนะนำอะไรมั่ง
มีเมนูแนะนำนะคะ เมนูแนะนำมี อ่ามีคาปูชิโน่ค่ะ หรือว่าอเมริกาโน่ก็มีนะคะเอสเปรสโซ่ก็มีค่ะ พี่รับอะไรดีคะ
อ่าคาปูชิโน่ก็ได้ครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้ายังไงเนี่ยพี่อุ้มเนี่ย เดินเหนื่อยมาสามารถแวะเข้ามามาทานกาแฟได้เลยนะคะ มาทำความรู้จักกับพวกเราเกตวอลได้เลยนะคะพวกเราเหล่า
ครับ
ไอ แอม ยินดีต้อนรับมากๆเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับผม I am จักรนะครับ ก็คือ Intelligent Ambassador นะครับ ตอนนี้ผมจะมาพามาชมตัวเจ้า haval เอช หก ครับ อันนี้เป็น Hybrid suv นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ เป็น Turbo คู่นะครับ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่เป็นแรงบิดนะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ตามมาเลยครับผม ด้านหน้า หน้ากระจังโดดเด่นครับ ลายโครเมียมแบบนี้ ใครเห็นก็รู้ว่าเนี่ย haval แน่นอนนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมด สิบสี่ จุดนะครับ ถ้าเห็นซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมภายในครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ครับ
อ่ามีฟังก์ชันอะไรมั่งฮะ
แบตไม่มีครับ
อ๋อครับ
โอเค แบตไม่มีครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีซันรูฟนะครับ นี่ จริงๆแบตมันต่ำครับผม จริงๆตรงนี้เนี่ยสามารถสั่งเปิดปิดสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ เปิดซันรูฟปิดซันรูฟสามารถสั่งการด้วยเสียงได้เลยนะครับ ฝาท้ายก็เป็นเปิดไฟฟ้านะครับผม
โหกว้างมากฮะ
กว้างมากครับ แล้วก็อยากเก็บของวางตามตรงนี้ได้ครับ
อืม
หรือ เก็บของตรงนี้ได้ แล้วฝาท้ายก็จะมีเป็น jam protection ด้วยนะครับกันหนีบได้ด้วย ปึ๊บ
อ๋อ
ก็ถีบกลับขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยครับผม
ครับ โอเคครับผม เปิดเครื่องดูได้ไหมฮะ
ได้ครับ